สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับห้องลับ 13 วันนี้จะพาทุกคนเดินทางย้อนกลับไปในอดีต ไปยังยุคที่ศิลปะการแสดงไทยยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์และลึกลับ ไปยังโลกของรำโนรา แต่เรื่องที่จะเล่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องของความงดงามหรือศิลปะอันประเสริฐ แต่เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณรู้สึกขนหัวลุกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆังและฆ้อง ปี 2511 ที่จังหวัดสงขลา มีคณะรำโนราเก่าแก่แห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคใต้ คณะนี้นำโดยอาจารย์เสน หรือที่คนในพื้นที่เรียกกันติดปากว่าครูเสน ชายวัย 60 กว่าปีที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาโนราจากบรรพบุรุษมาหลายชั่วอายุคน ครูเสนเป็นคนที่เข้มงวดมาก เขาเชื่อว่ารำโนราไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นการสื่อสารกับโลกวิญญาณ การแต่งกาย การเต้นรำ การขับร้อง ทุกอย่างต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ และต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด คณะของครูเสนมีสมาชิกหลักประมาณ 15 คน แต่มีลูกศิษย์หน้าใหม่คนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่เดือนก่อน นั่นคือสมชาย หนุ่มน้อยวัย 19 ปีจากกรุงเทพ ที่ลงมาเรียนโนราเพราะหลงใหลในศิลปะการแสดงไทย แต่สมชายกลับเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง ไม่เชื่อในพิธีกรรม เขามองว่าโนราเป็นแค่การแสดงธรรมดา ไม่มีอะไรลึกลับหรือศักดิ์สิทธิ์ เขามักจะไม่ไหว้ครูหรือไหว้องค์เจ้าแม่โนราก่อนการซ้อม ทำให้ครูเสนไม่พอใจมาก คืนหนึ่ง หลังจากการซ้อมจบ สมาชิกทุกคนได้กลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือเพียงสมชายคนเดียวที่อยู่ต่อเพื่อซ้อมท่าเพิ่มเติม ณห้องซ้อมโบราณที่สร้างด้วยไม้เก่า มีกระจกบานใหญ่ติดผนัง ขณะที่สมชายกำลังซ้อมท่ารำอยู่ เขาสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติในกระจก ในภาพสะท้อนนั้น เขาเห็นเงาของตัวเองแต่งในชุดโนราสมบูรณ์แบบ ทั้งผ้าแพร ทั้งเครื่องประดับ ทั้งหน้ากากที่สวยงาม แต่ความจริงแล้ว ตัวสมชายกำลังใส่แค่เสื้อยืดและกางเกงขาสั้นธรรมดา เขาหยุดเต้น เงาในกระจกก็หยุดตาม แต่เมื่อเขาเริ่มเต้นอีกครั้ง เงาในกระจกกลับเต้นรำด้วยท่าทางที่สวยงาม และช่ำชองกว่าที่เขาเคยทำได้ สมชายตกใจ เขาก้าวเข้าไปใกล้กระจกมากขึ้น และก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เขาขนหัวลุก ใบหน้าในเงาสะท้อนนั้นไม่ใช่ใบหน้าของเขา แต่เป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าที่ขาวซีด ดวงตาที่เศร้าโศก และรอยยิ้มที่แปลกประหลาด เธอกำลังมองมาที่สมชายผ่านกระจก เขาถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่เงาในกระจกไม่ได้เคลื่อนที่ตาม เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม ยังคงจ้องมาที่เขา และเริ่มเต้นรำด้วยท่าทางที่เศร้าโศกแต่สวยงาม สมชายวิ่งออกจากห้องซ้อมทันที เขาไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าจะถูกคิดว่าบ้า แต่คืนต่อมา ความอยากรู้อยากเห็น กลับพาเขากลับไปที่ห้องซ้อมอีกครั้ง คราวนี้เขาตัดสินใจจะถามเงาในกระจกว่าเธอเป็นใคร พอเขาก้าวเข้าไปในห้อง เงาในกระจกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอแต่งในชุดโนราโบราณที่สวยงาม ผ้าไหมสีแดงสด เครื่องประดับที่ระยิบระยับ และหน้ากากที่ประดับด้วยดาวเพชร คุณเป็นใคร สมชายถามด้วยเสียงที่สั่นเทา เงาในกระจกไม่ตอบ แต่เธอเริ่มเต้นรำ ขณะเดียวกัน เสียงเพลงโนราก็ดังขึ้นจากไหนไม่รู้ เสียงระฆัง เสียงฆ้อง เสียงขลุ่ย และเสียงร้องที่เศร้าโศก สมชายจ้องมองการเต้นรำนั้นด้วยความหลงใหล เขาไม่เคยเห็นการเต้นรำที่สวยงามขนาดนี้มาก่อน ทุกท่าทาง ทุกการเคลื่อนไหว เต็มไปด้วยอารมณ์และความหมาย แต่เมื่อเขามองดูใกล้ๆ เขาก็สังเกตเห็นว่าใต้หน้ากากที่สวยงามนั้นมีน้ำตาไหลลงมา ทำไมคุณถึงร้องไห้ เขาถาม เงาในกระจกหยุดเต้น หันมามองเขาตรงๆ และพูดด้วยเสียงที่เศร้าโศกสุดใจ ฉันรอมานานแล้ว รออะไร รอคนที่จะฟังเรื่องราวของฉัน รอคนที่จะเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน
เธอเล่าให้สมชายฟังว่า เธอชื่อมณีรัตน์เป็นนักเต้นโนราที่มีชื่อเสียงในสมัยรัชกาลที่ 5 เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเต้นโนราที่สวยที่สุดและเก่งที่สุดในยุคนั้น แต่ความสำเร็จของเธอกลับกลายเป็นโชคร้าย เมื่อมีขุนนางคนหนึ่งหลงใหลในการเต้นรำของเธอ และต้องการให้เธอเป็นเมียน้อย มณีรัตน์ปฏิเสธ เพราะเธอรักศิลปะมากกว่าทุกสิ่ง และไม่ต้องการให้ใครมาครอบครองชีวิตของเธอ แต่ขุนนางผู้นั้นไม่ยอมแพ้ง่าย เขาใช้อำนาจและอิทธิพลขู่เข็นครูสอนของมณีรัตน์และสั่งห้ามคณะโนราทุกคณะในพื้นที่ให้รับเธอเข้าแสดง มณีรัตน์กลายเป็นคนถูกทอดทิ้ง ไม่มีที่ไหนรับเธอ ไม่มีใครกล้าให้เธอแสดง เธอต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายของในตลาด แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ เธอไม่ได้เต้นรำอีกเลย ศิลปะที่เธอรักมากที่สุดในชีวิตถูกพรากไปจากเธอ คืนหนึ่ง เธอกลับมาที่ห้องซ้อมเก่าของเธอ ห้องเดียวกันนี้ เธออยากจะเต้นรำครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากโลกนี้ไป เธอใส่ชุดโนราที่สวยที่สุดของเธอ เธอเต้นรำด้วยความเศร้าโศก แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก เต้นจนหมดแรง จนใจหยุดเต้น และเธอก็เสียชีวิตลง ณ ห้องนี้ ขณะที่กำลังทำในสิ่งที่เธอรักที่สุด ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ติดอยู่ในกระจกบานนี้ มณีรัตน์เล่าต่อ ฉันไม่สามารถไปไหนได้ ฉันแค่อยากเต้นรำ อยากให้คนอื่นเห็นการเต้นรำของฉัน อยากให้ศิลปะนี้มีชีวิตอีกครั้ง สมชายรู้สึกสงสารเธอมาก เขาถามว่าผมช่วยอะไรคุณได้บ้าง เต้นรำกับฉัน เธอตอบ ให้ฉันได้สอนคุณ ให้ฉันได้ถ่ายทอดศิลปะที่แท้จริงให้กับคุณ ตั้งแต่คืนนั้น สมชายเริ่มมาซ้อมกับมณีรัตน์ทุกคืน เธอสอนเขาทุกอย่าง ทุกท่าทาง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกอารมณ์ของการเต้นรำ
ฝีมือของสมชายเริ่มพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ครูเสนและสมาชิกคณะต่างประหลาดใจกับความก้าวหน้าของเขา เขาเต้นรำได้สวยงามและลึกซึ้งมาก เหมือนกับได้รับการถ่ายทอดจากครูที่เก่งที่สุด แต่ทุกคนเริ่มสังเกตว่าสมชายเปลี่ยนไป เขาเริ่มผอมลง เริ่มซีดลง และมีอาการเหมือนไม่ได้นอนหลับ สมชายเล่าให้ครูเสนฟังเกี่ยวกับมณีรัตน์ในกระจก ครูเสนฟังแล้วหน้าเซียว เขารู้จักชื่อมณีรัตน์เพราะเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อกันมาในหมู่นักโนรา ลูกต้องระวัง ครูเสนเตือน วิญญาณที่ติดค้างเพราะความเศร้าโศก มักจะดึงผู้คนไปด้วย เธออาจไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ความโศกเศร้าของเธออาจจะกลืนกินเธอได้ แต่สมชายไม่ฟัง เข้าใจว่าครูเสนไม่เข้าใจมณีรัตน์เขากลับไปซ้อมกับเธอต่อไป ในคืนที่สมชายไปซ้อมครั้งสุดท้าย มณีรัตน์ในกระจกดูแตกต่างไป เธอเศร้าโศกมากกว่าทุกครั้ง วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เธอบอก ทำไม สมชายถาม เพราะฉันพร้อมจะไปแล้ว แต่ฉันไม่อยากไปคนเดียว คุณหมายความว่าอย่างไร มาเต้นรำกับฉันครั้งสุดท้าย มาผ่านกระจกมาหาฉัน ฉันจะสอนให้คุณเต้นรำได้สวยที่สุดในโลก และเราจะเต้นรำด้วยกันตลอดไป ในโลกที่ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีผู้คนที่ไม่เข้าใจศิลปะ สมชายลังเล เขารู้สึกถึงการดึงดูดจากกระจก เหมือนมีแรงดึงที่ไม่สามารถต้านทานได้ เขาก้าวเข้าไปใกล้กระจกมากขึ้น ขณะเดียวกัน มณีรัตน์ก็ยื่นมือออกมาจากกระจก มือที่ขาวซีดและเย็นเยียบ สมชายกำลังจะเอื้อมมือไปจับ หยุด เสียงตะโกนดังขึ้น ครูเสนวิ่งเข้ามาพร้อมกับสมาชิกคณะหลายคน พวกเขาตามหาสมชายมาตั้งแต่เช้า เพราะเขาไม่กลับบ้านมา2 คืนแล้ว ครูเสนเห็นสมชายยืนอยู่หน้ากระจก มือเอื้อมไปข้างหน้า และเขาก็เห็นเงาในกระจกที่กำลังพยายามดึงสมชายเข้าไป มณีรัตน์ ครูเสนเรียกชื่อ พอแล้ว เธอต้องปล่อยเขาไป
เงาในกระจกหันมามองครูเสน ดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธ เขาเข้าใจฉัน เธอตะโกน เขาเป็นคนเดียวที่เข้าใจศิลปะที่แท้จริง แต่เขามีชีวิตของเขาเอง ครูเสนตอบ เธอไม่มีสิทธิ์พาเขาไปด้วย ครูเสนเริ่มสวดมนต์และทำพิธีไล่วิญญาณ สมาชิกคณะอื่นๆ ช่วยกันดึงสมชายออกมาจากหน้ากระจก มณีรัตน์ในกระจกร้องไห้อย่างเศร้าโศก เธอเต้นรำครั้งสุดท้ายด้วยความเศร้าโศกที่สุดขีด ก่อนที่เงาของเธอจะค่อยๆจางหายไป เสียงสุดท้ายของเธอดังก้องในห้อง ศิลปะจะไม่มีวันตาย ผู้ที่มีใจรักศิลปะที่แท้จริงจะเข้าใจ หลังจากเหตุการณ์นั้น สมชายกลับมาเป็นปกติ แต่เขากลายเป็นนักเต้นโนราที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น เขาเต้นรำด้วยความเข้าใจลึกซึ้งและความรักในศิลปะ ครูเสนบอกว่า เขาได้รับการถ่ายทอดจากมณีรัตน์จริงๆ ไม่ใช่แค่วิญญาณที่หลอกหลอน แต่เป็นการถ่ายทอดจิตวิญญาณของศิลปะ ส่วนกระจกบานนั้น ครูเสนได้ห้อมผ้าขาวไว้ และให้ทุกคนไหว้บูชาเป็นประจำ เพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณของศิลปิน เขาบอกว่า บางครั้งในคืนพระเมื่อมีการแสดงโนราในละแวกนั้น คนยังได้ยินเสียงเพลงโนราดังมาจากห้องซ้อม และบางคนอ้างว่าเห็นเงาในกระจกเต้นรำอยู่เบาๆ แต่คราวนี้ไม่ใช่เงาที่เศร้าโศกอีกแล้ว แต่เป็นเงาที่เต้นรำด้วยความสุข เพราะได้เห็นศิลปะที่เธอรักยังคงมีชีวิตอยู่ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ศิลปะนั้นมีพลังที่เหนือกว่าความตาย ความรักที่แท้จริงต่อศิลปะสามารถสร้างสะพานเชื่อมโยงระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย และบางครั้งผู้ที่จากไปแล้วก็ยังคงต้องการแบ่งปันสิ่งที่พวกเขารักมากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้ศิลปะนั้นมีชีวิตต่อไป วันนี้หากคุณได้ไปชมการแสดงโนรา ลองใส่ใจฟังเสียงเพลง และดูการเต้นรำด้วยใจที่เปิดกว้าง คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของศิลปินในอดีต ที่ยังคงอยู่ในทุกท่าทาง ทุกการเคลื่อนไหว และใครรู้ บางทีคุณอาจจะได้เห็นเงาในกระจก ที่กำลังเต้นรำอยู่เบาๆ ด้วยความสุข และนั่นคือเรื่องราวของรำโนราหลอน เรื่องราวของมณีรัตน์นักเต้นโนราผู้รักศิลปะมากกว่าชีวิต ขอบคุณที่ติดตามห้องลับ 13 พบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวลึกลับอื่น